สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้สระอยู่ที่บ้าน พอดีว่ากำลังจะกินน้ำพริก น้ำพริกมีแฟนคลับส่งมาให้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ มีเจ้านี้ อันนี้เป็นน้ำพริก เห็ดฟูขี้เมา อันนี้เป็นเจนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้ น้ำพริกเห็ดฟู แล้วก็อีกอีกเจ้านี้คืออันนี้เห็นไหม สองกระปุกนี้กับนี้ อันนี้คือ อันนี้คืออะไรอ่ะ น้ำพริกเผา น้ำพริกเผา พริกเผา พริกเผาโลกัน อันนี้คือน้ำพริกเผาโลกัน ส่วนอันนี้ กะปิหมูพิโรธน่ากินมากๆเลย เดี๋ยวจะลองมาชิมดู ลองชิมอันนี้ดู กะปิหมูพิโรธ จะกินข้าวไปแล้วหนึ่งชาม แต่ว่า แต่ว่าอันนี้จะมากินน้ำพริกเพราะว่ารอบเช้ากินไปแล้ว แต่ว่ารอบนี้ ลดความอ้วนกินแต่ แกงแบบว่าผักพอ อืม อร่อยอ่ะ อืม แบบเป็นกะปิหมูแห้งๆค่ะ ออกรสเค็มๆและเผ็ดมาก อืม อร่อย อร่อยเลย ลองชิมอันนี้ น้ำพริกเผา อืม อร่อย จริงๆมันต้องกินกับข้าวร้อนๆน่ะ แต่เช้าความอ้วนอ่ะ คือเมื่อเช้าชากินอันนี้ไปแล้ว กับข้าว แต่ว่าอันนี้พอดีน้ำพริกส่งมาให้ก็เลยอยากกิน ลองมาชิมอันนี้บ้าง มาชิมอันนี้บ้าง อันนี้คือเห็ดฟู อืม อร่อยอ่ะ ออกหวานหวานใช้ได้เลยอ่ะ ลองอันนี้ เห็ดฟูกี้เมา คือมันเหมาะ น้ำพริกมันเหมาะกับการที่เราจะแบบกินข้าวร้อนๆ แต่โซดาไม่ได้กิน เฮ้ย อดใจไหวไหมเนี่ย เดี๋ยวกินข้าวเลยเหรอ อันนี้น้ำพริกเห็ดฟูกี้เมา อืม จะไม่กลิ่นขี้เมาค่ะ อืม ใช้ได้หมดเลยอ่ะรสอ่ะ ขอบคุณนะที่ส่งมาให้ อืม ไม่แต่เลิศๆอ่ะ อืม ถ้ากินกับข้าวนะฟินมาก แต่ว่าช่วงนี้พากินเยอะมาก เพราะลดความอ้วน อร่อยอ่ะ ชอบ อันนี้นะแล้วมีน้ำพริกเผาต้องกินกับปลาด้วยนะ ปลาปลาทอดเนาะ อืม อร่อยจริง อื้อหือมันต้องกินกับข้าวอ่ะแล้วมากินเปล่าๆโอ๊ย อื้อหือก็มันอร่อยอ่ะ มันหวานหวาน อร่อยจริง อันนี้โกผัดไว้ให้ เมื่อเช้าก็กินไปแล้ว ผัดพริก หมู อร่อยอ่ะ มาอัดให้ดู แกงน้ำพริก อร่อยทุกอย่างเลยชอบขอบคุณมากนะคะ เธอชอบกิน อันนี้น้ำพริกกะปิหมู อร่อยของแม่พลาเป็นน้ำพริกกะปิแบบทั่วไปค่ะ แต่อร่อยมาก คือแบบแล้วกินกับข้าวร้อนๆนะจริงๆมันฟิน รสชาติใช้ได้เลยอ่ะเจด้วยอ่ะ อือหือ ไปละไปกินต่อมาหาให้ดูเล่นๆไปแล้วค่ะบ๊ายบาย